สวัสดีครับ พี่น้อง นายฮ้อยหมานนะครับ สดๆครับสดๆ ปลาเอิญครับ เกือบบ่ได้ครับพี่น้องมองขาดบักหลายนึงครับนี่ นายฮ้อยมัดไว้ละ มันพันขึ้นมานะครับ ปลาเอิญครับปลาเอิญ อาจจะ10 โลนะครับตัวนี้นะ อย่ามองพันแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องเบิ้งไหมนะครับ ยามต่อไปนะครับผม สรุปผลงานครับ ปลาเอิญครับปลาเอิญ ครับพี่น้องปลาเอิญตาแดง สดๆครับสดๆปุษยามองแล้วนะครับ พี่น้อง เมื่อยเมื่อยเมื่อยกูมาเอาปลาเอิญที่นี่ กูมาเอาปลาเอิญที่นี่ เด้นี่ โอ้ โอ้ ตัวง่ายหนึ่ง10 โล
จักเซน
ฮะ เดี๋ยวมันพันเดี๋ยวมาเบิ่งทีละ
30 เซน
ฮะ
30 เซน
12นี่แล้วมันหนักพัน
มันคือผมไปถือพวกเศร้าเลยเนี่ย
โอ้ยมองเศร้าเด้มองเศร้าเสีย
โอ้ย
มองเศร้าสองบ่เห็นบ่หันก็เอามาเสริมเติมใหม่อยู่นี่ <laughs> ไปจากไหนสุดยอดบ่
โอ้ยค่ะ
คักกันบ่ โอ้ ได้บ่มื้อนี้มานอยู่บ่
บ่ได้พ่อโต
โอ้
10เลยยังได้เนาะ
โอ้10พุ่นนะ โอ้จนเมื่อยจนหมอยเบิดนี่
ควงเนาะ
มองคือหนักตาย
เจ้านี้ก็ยังอยู่เนาะ
โอ้ยมองจนมุนเบิด
ไล่เพิ่งหันนั่นบ่
เออ
50 50ตาติ
ไอ้เสาหา
เสาหา
เสาหา
50อยู่มันอัน
ข่อยท่วงไว้อีกได้นี่ ท่วงเขาอีกได้หรือว่าปลายได้มองนี่ จากมองเงินสองว่ากลัวท่วงลงมาหรือว่าปลาย
ใส่ท่วงไว้อีก
ท่วงไว้ให้มันพันให้ปลามันพัน สุดยอดคุณภาพครับ
เอ้ยครับ
หมายมอเฮาเสียแดง โอ้คันหมาละอัน เอามาขายให้ในเด้อคันหมาน่ะเด้อ
เมื่อแก่ที่นี่อยู่บ้าน
แก่บ่โอ้ยบ่แก่ดอกแก่ให้สิเมื่อยตืมที่นี่ <laughs> โอ้ยดีใจหลายบ่นี่เดี๋ยวปลาเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สรุปผลงานวันนี้ครับ 10 กิโลครับปลายี่สกไทยปลาเอิญครับพี่น้อง ปลาเอิญปลาเอิญ แต่ว่าตอนแรกมันยังดินแห้งๆอยู่เลยพี่น้องเพื่อสิยามเพื่อสิตกม่องกลางม่องแล้วนะครับ มันก็ ตายนะครับพี่น้อง แต่ยังไม่ทันตายอยู่ครับแต่ว่ามันบ่ฝืนแล้วครับพี่น้อง สดๆเลยครับ ปลาเอิญใหญ่ครับพี่น้อง ยังหายใจอยู่ครับแต่ว่ามันยังแข็ง ขอบคุณนะครับเด้อที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ มองมันที่เก่าครับเดี๋ยวจะเอามองตัวนี้ไปลงอีกครับมองใหญ่ตัวนี้มอง18เส้นครับ รู้สึกว่าปลาเอิญจะมาเยือนแน่แหละครับเดี๋ยวจะเอามอง18เส้นลงครับมาแรงครับ ครับสวัสดีครับ